ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมKONGTABคุยเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ผมจะมาทำคลิป map ที่จะมาโค่นบัลลังก์อันยิ่งใหญ่ของ Blox Fruits นะครับหรือว่าจะเป็น map เนี่ยที่จะเข้ามาแซงหน้านะครับเป็น map ที่ดีกว่า Blox Fruits นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเป็น map อะไรกันนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย map นี้นะครับมีชื่อว่า Rell seas นั่นเองนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมอาจจะคุ้นชื่อกันมาบ้างแล้วนะครับ Rell seas เพราะว่าเนี่ยเขาเปิด teaser นะคะเขาเปิดว่าเขากำลังพัฒนา map เนี่ยมาตั้งแต่ 1 เดือน 2 เดือนที่แล้วนะครับเขาเผย teaser มาตั้งนานแล้วนะครับท่านผู้ชม ซึ่งที่ผมบอกนะครับว่ามันดีกว่า Blox Fruits เนี่ยท่านผู้ชมนะครับอาจจะงงว่ามันมี map ที่ดีกว่า Blox Fruits ด้วยเหรอจะมาแซงหน้า Blox Fruits ได้ยังไงนะครับท่านผู้ชมเพราะ map Blox Fruits เนี่ยคนเล่นเยอะมากนะครับแล้วก็เป็น map ที่คนมาเล่น Roblox เพราะ map นี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับจะมี map ที่มันดังหรือดีกว่าได้อย่างไรนะครับท่านผู้ชม แต่วันนี้นะครับผมก็เจอแล้วนะครับ map นี้นะครับชื่อว่า Rell seas เนี่ยนะครับท่านผู้ชม Rell seas นะครับก็คืออยู่ในค่ายของ Real Game เนี่ยนะครับหรือว่า Real Game เนี่ยก็คือผู้สร้างชินโนไลท์นะครับท่านผู้ชมก็คือ map นารูโตะที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมใน Roblox นะเป็นผู้สร้างชินโนไลท์นะครับแล้วตอนนี้เขากำลังมาพัฒนา map เกี่ยวกับวันพีซอยู่นะครับท่านผู้ชมก็คือ Rell seas นั่นแหละนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะงงนะครับว่ามันดีแตกต่างกันยังไงระหว่าง Blox Fruits กับ Rell seas มันจะมาแซงหน้ากันได้ยังไงนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูข้อแตกต่างกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเรามาดูที่ Rell seas กันก่อนดีกว่านะครับมาดูที่หน้าตาโมเดลกันก่อนนะยังไม่ได้เข้าไปถึงระบบการเล่นอะไรอย่างนี้นะครับเพราะ map มันยังไม่ได้เปิดให้เล่นเนาะเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูเกี่ยวกับพวกโมเดลผลโมเดลตัวละครเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนะครับก็ที่ผมเดานะครับ map นี้ไม่น่าจะสามารถเล่นในมือถือได้นะครับเพราะว่าเรื่องของเอฟเฟกต์อะไรต่างๆเนี่ยมือถือน่าจะรับไม่ไหวนะครับท่านผู้ชมก็นี้นะครับก็คือโมเดลแรกนะนี่ก็คือโมเดลผลพิษนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะนี่คือโมเดลผลพิษนะอันนี้ก็น่าจะเป็นเผยแรกนะที่เขาเผยออกมานอกจากข้อมูลในพวกนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูที่โมเดลกันก่อนดีกว่านี่คือผลพิษนะครับก็มีสัญลักษณ์ของ Real Game ด้วยเนาะอันนี้ก็เดาไม่ยากเลยครับก็คือฟีนิกซ์นี่เองนะครับท่านผู้ชมแล้วบอกเลยโคตรสวยนะฟีนิกซ์นะอันนี้คือยังไม่ได้แบบมีแสงอะไรออกมานะครับอันนี้สวย <laughs> ทำไมหน้ามันยิ้มอย่างนั้น อะไรเนี่ยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็คือสวยสุดเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ก็คือผลเสือหรือว่า leopard ของเรานี่นะครับท่านผู้ชม คือถ้าเราเอา leopard เนี่ยของ Blox Fruits นะครับมาเทียบกับของไอ้นี่นะคะก็เห็นได้ชัดเลยว่ากล้ามเนื้อของเจ้า Rell seas เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดูชัดกว่าแล้วก็ดูสมจริงกว่ามากเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าเอามาเปรียบเทียบกันนะเดี๋ยวเราจะไปดูของ leopard นะครับของ Blox Fruits กันเลยดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างมันจะแตกต่างอะไรกันขนาดนั้นเลยเหรอนี่ก็คือ leopard ของ Blox Fruits นี่นะครับท่านผู้ชมนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะซึ่งมันก็จะดูรีบๆผอมๆรีบๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะ leopard นะนี่ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ถ้ากลับมาเทียบนะครับกับของ Rell seas ของเรา OMG มันช่างแตกต่างกันเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมของ Rell seas เนี่ยโคตรจะสวยเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับก็มันก็ไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะยังจะมีอันนี้อีกนะครับท่านผู้ชมนี่จะเป็นคลิปวิดีโอนะครับที่บอกเกี่ยวกับผลพิษเมื่อกี้นั่นแหละครับแต่ว่าเป็นผลพิษที่เพิ่มออร่าแล้วนะนี่นะครับก็จะสวยอย่างนี้เลยนะเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลยนะเหมือนข้างหลังนี้จะเป็นผลโมจิหรือเปล่าในนี้ไม่แน่ใจนะครับมีอะไรให้ดูด้วยนะเนี่ยผลพิษนะครับก็ยังไม่หมดแค่นี้นะครับก็ยังจะมีอีกนะครับท่านผู้ชมอันนี้อะไรอันนี้ก็คือรูปแบบของตัวละครนะครับของ Rell seas อันนี้ผมคาดว่านะครับของ Rell seas เนี่ยเขาน่าจะมีระบบการแต่งตัวด้วยนะ ถ้าให้ผมเดานะครับ เพราะว่านี่มันไม่ได้เป็นตัวละครอวตารเลยน่าจะมีระบบการแต่งตัวให้นะครับ อารมณ์ก็จะคล้ายๆแกนพีแหละ แต่ผมว่า map นี้นะมันค่อนข้างที่จะโมเดลสวยกว่าด้วยนะคะท่านผู้ชม นี่ อันนี้คือเป็นคลิปหลุดนะครับที่ถูกปล่อยออกมานะครับ แต่ว่าเขาก็มาลงใน Discord ของเขาเนี่ยแหละครับ นี่คือท่าวิ่งนะครับของ Leopard ดูดิ คือมันแบบช่างแตกต่างกับของ Blox Fruits เหลือเกินนะ ของ Blox Fruits มันดีไหมมันก็ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าเทียบกับของ Rell seas แล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีกว่าเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนะเนี่ยท่าวิ่งท่าเก๊กเนี่ยเห็นไหมคือมันมีความเป็นแอนิเมชันอ่ะ มีท่าการหายใจไม่เหมือนของ Blox Fruits ที่ยืนอยู่นิ่งๆนะครับท่านผู้ชม หางขยับมีตูดขมิบ นะฮะแล้วก็หูก็ขยับอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับซึ่งค่อนข้างน่าสนใจเลย ถ้าเทียบกับ Blox Fruits นะครับคือ Blox Fruits เนี่ยเขาจะยืนนิ่งๆเลยใช่ไหมอันนี้คือมีการขยับนี่ดูท่าเนี่ยค่อนข้างจะสมจริง เอาจริงๆนะคือผมให้เขาไปสร้างเป็นเกมวันพีซเกมแยกก็ได้เลยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องมาสร้างเป็นแบบใน Roblox ก็ได้นะจริงๆ คือมันสวยมากเลยนะนี่ก็คือผลไดโนนะครับซึ่งของ Blox Fruits ของเราก็เทียบไม่ได้นะเพราะว่าใน Blox Fruits มันไม่มีผลไดโนเสาร์นะมีแต่ใน King P นะซึ่งเกมนั้นเราก็เงียบๆกันไปก่อนนะ King Legacy นะเพราะมันน่าจะ นั่นแหละฮะนะอันนี้นะครับก็เป็นผลอะไรเนี่ยอ๋อไม่ใช่ผลนะครับเอ้ยเฮ้ย ว้าวอันนี้ไม่ได้มีแค่เจ้าทะเลนะครับยังมีปลาฉลามกับน้องงัวอีกนะไม่ได้มีแค่เจ้าทะเลนะครับนี่ค่อนข้างจะสวยเลยแล้วก็มีแตกต่างเอ้ยผมว่านี่มันจะเป็นแบบฟอร์มยักษ์มั้ยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมมีปลาฉลามอะไรด้วยนะ นี่อันนี้ก็คือผลมังกรนะครับซึ่งผมเอามาทำเป็นหน้าปกนี่เองนะนี่บอกเลยค่อนข้างที่จะสวยนะครับเพราะว่าการสะบัดหงสะบัดหางของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะดูสมจริงและ smooth มากเลยนะเนี่ยสุดยอดไปเลยนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือส่วนในระบบของเกมนะนี่นะครับอันนี้น้องนามิของเรานี่เองนะสวยงามนี่มีท่าฟันดาบนะแต่ก็อย่างที่เห็นนะครับมันก็จะไม่ได้อะไรมากนะเพราะว่านี่ยังคงพัฒนาอยู่และคงจะพัฒนาอีกยาวเลยนะท่านผู้ชมแต่แค่นี้ก็สวยแล้วอะถ้าพัฒนาเต็มรูปแบบมันจะเป็นยังไงเลยเนี่ยดูนะครับท่านผู้ชมก็ระดับผู้สร้างของชินโดไลท์มาสร้างแบบวันพีเนี่ยมันก็น่าจะประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะอันนี้คือผลโมจิดูมันดูแบบเป็นโมจิจริงๆอ่ะดูยืดอ่ะเป็นยางยืดอ่ะครับเป็นโมจิอ่ะไม่อธิบายไงไม่รู้ <laughs> นะอันนี้ก็คือผลต่างๆนะครับการดีไซน์ผลเนี่ยก็จะคล้ายๆกับในอนิเมะเลยนะเนี่ยอย่างเช่นผลไฟผลแสงแต่อันนี้มันดูแปลกๆหน่อยนะผลแสงนะครับเนี่ย ก็โอ้โหคือสวยอะขนาดเนี้ยนะครับเดี๋ยวก็ลองรอดูตัวเกมจริงอีกทีนะนี่น้องปลาฉลามนี่นะเนี่ยดูดิครับท่านผู้ชมคือผมนึกว่ามันมีชีวิตอะ คือดูดิมันถ้าขยับคือสมจริงมากเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ก็คือส่วนของผลพิษนะครับที่แปลงร่างแล้วนะนี่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลพิษของทาง Blox Fruits กันเลยดีกว่านะครับว่าผลพิษของทาง Blox Fruits เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะผลพิษเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับก็จะออกเป็นอาซีดาคาสามหัว อะไรตัวอะไรเดี๋ยวนะแต่ก็สวยอยู่นะครับนี่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับค่อนข้างที่จะสวยเลยแต่ถ้ามาเทียบกับของ Rell P แล้วเนี่ย Rell Seas แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าของ Rell Seas เนี่ยมันดูจะสมจริงมากๆเลยนะแต่อันนี้ก็ยังบอกไม่ได้นะครับว่ามันอันนี้อาซีอาดากานี่นะฮะเทียบกันได้เลยนะครับอันนี้คือ3หัวความแตกต่างมันเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย นะครับท่านผู้ชมแต่ก็แล้วแต่คนชอบอาจจะชอบแนว Blox Fruits ก็ได้นะฮะนี่เรือสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยก็น่าจะเป็นเรือในเกมใน map นะครับสุดยอดถ้าสมมติว่าตัวเกมจริงมันออกมาเป็นอย่างนี้จริงๆนะผมว่าคือโคตรโอเวอร์ครับท่านผู้ชมนี่ ดูดิเจ้าทะเลคือถ้ามันสวยขนาดนี้คือคอมระเบิดป่ะครับเนี่ยพูดจริง <laughs> คอมระเบิดนะนี่ก็คือเป็นพวกเกาะเพชรเกาะอะไรอันนี้ก็คือกล่องนะครับเอ๊ะหรือว่านี่มันอาจจะไม่ใช่ map ใน Roblox อันนี้คือเขากำลังสร้างเป็น map ฟอร์มยักษ์มาครับเนี่ยน่าสนใจอะนะและเนี่ยก็คือในเกมนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสีนะ นี่ก็คือของผลฟีนิกซ์นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นการเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆนะครับนี่เจ้าทะเล leopard นี่โคตรสวยผมโคตรชอบ leopard นะครับท่านผู้ชมและมีปืนด้วยโอ้ว้าว ผลจีราฟมีด้วยเหรอเนี่ย โอ้โหไม่ค่อยเห็นคนทำผลจีราฟเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ก็คือผลพิษนะแบบนี้เนี่ย สวยจัดเลยอ่ะดูดิมันดูเป็นธรรมชาติอ่ะนะครับอันนี้ก็ของ ปูแม็กของเราเนี่ยเองนะครับท่านผู้ชม อันนี้มันผลอะไรผลเพชรเหรอหรือว่าอะไรอ่ะนี่อ๋อผลสายฟ้าโอเค ผลเพชรนะครับส่วนนี้คือ Snake Man นะครับท่านผู้ชมเกียร์4นะครับไม่ใช่ Snake Man เดี๋ยวมันเป็นเกียร์4เฉยนะครับท่านผู้ชม นี่ โคตรสวยอ่ะคือสวยจนอลังการนี่ลงสีแล้วนะของผลเนาะ ลงสียังไม่เสร็จหรอกอันนี้ผมว่าน่าจะไปเพิ่มเอฟเฟกต์อะไรอีกหน่อยนะครับท่านผู้ชมนก อะไรต่างๆในผลพานะครับท่านผู้ชมเอ๊ะแต่ผลพามันดูคล้ายๆกับ แกนพีชชอบกลยังไงก็ไม่รู้นะเหมือนเคยแกนพีชอื่นเคยทำโมเดลอย่างนี้มาอยู่นะครับท่านผู้ชมนี่ฮะนี่ก็คือ teaser ในเกมนะฮะท่านผู้ชมขออนุญาตไม่เปิดเสียงนะถ้ามันมีเสียงเพลงอะไรเนี่ยผมอาจจะโดนลิขสิทธิ์กินได้นะท่านผู้ชมนะนี่คือเขายังสร้างไม่เสร็จนะครับแต่ว่าก็แค่นี้ก็สวยงามแล้วล่ะฮะดูเกาะนะเกาะมันยังไม่เรียบร้อยเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่านี่ก็แค่เป็นยังไม่ทันได้เปิด beta หรืออัลฟาเลยแค่กำลังพัฒนานะครับท่านผู้ชมแค่นี้คือถือว่าสุดยอดแหละโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้าตัวเกมกันดีกว่านะครับว่า Rell Seas เป็นไงหน้าตัวเกมกันนี้นะครับ Rell Seas is real นะครับหรือว่า Rell Seas มีจริงทะเลจริงมีจริงโอ้ what the นะครับท่านผู้ชมนี่นะคะก็ยังไม่มีอะไรมากมายนะคะก็ยังเป็นแค่ Rell Seas อยู่นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าใครอยากเข้ามาชม map เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับก็สำหรับ map นี้นะครับก็คงมีประมาณเท่านี้นะ Rell Seas นะครับผู้ที่จะมาโค่นบัลลังก์ของ Blox Fruits นี่นะครับท่านผู้ชมก็วันนี้ผมก็มาแค่เปรียบเทียบอะไรให้ดูเฉยๆนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็ลองไปดูเองนะครับว่าความแตกต่างอะไรเนี่ยมันมีเท่าไรมันมีอะไรอะไรจะดีกว่ากันก็แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบนะครับแต่ผมว่า map นี้คือค่อนข้างที่จะดีทั้งโมเดลนะครับแล้วก็ระบบการเล่นเนี่ยมี teaser ออกมาแล้วถึง3 teaser นะสามารถไปดูใน channel ของ Real Game ได้นะครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ผมลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวมีอัปเดตอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังในช่องนะ